ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอรุณป่าสน เป็นประธานแปลงใหญ่เตยหอมคลองสาม และวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่เตยหอมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมใจโคศิลาค่ะ
ตั้งกลุ่มกันขึ้นมาคือว่าเราจะรวมกลุ่มขายเตย
พูดถึงว่าเศรษฐกิจบางทีมันก็มีแบบพ่อค้าคนกลางจะเอาปงเอาเปรียบอะไรอย่างนี้เราก็เลยมารวมกลุ่มกันค่ะ
สินค้าของเรามีเปียกปูนกะทิสด แล้วก็น้ำใบเตย พับดอกไม้จากใบเตย มันก็ไม่ยุ่งยากนะ คือเราเอาอุปกรณ์พวกแป้ง พวกน้ำตาล น้ำตาลปี๊บอะไรเงี้ย แล้วก็เอามารวมมากวนกัน ตั้งไฟกวน จนกว่าจะได้ที่ราคาสินค้าขนมเปียกปูนนี่เราก็จะขายอยู่ สิบ บาท แล้วก็น้ำใบเตย ถ้าเราจะขายเอง สิบ บาท ถ้าเกิดเราส่งก็ประมาณ แปด บาท ช่อดอกไม้ สามสิบ บาทช่อหนึ่ง
แบบว่าคนเฒ่าคนแก่ก็ไปไปวัดไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เราก็ไปซื้อเขาอะตามตลาดนะยี่สิบสามสิบเราก็ไม่ต้องไปซื้อเขาเราก็เลยเอาใบเตยอะมาทำทำช่อกุหลาบให้คนที่ในบ้านเราอะไปวัดแค่นี้เขาก็เลยเล็งเห็นว่าเอ้ยเราทำขายดีไหมเอาไปขายในท้องตลาดเราก็มีมะกรูดแบบติดครัวเรือนอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะเราก็เอาลูกมะกรูดมาทำเป็นช่อมะกรูดแล้วก็ทำกระเช้าใบเตยแล้วก็จะมีช่อเขามีงานศพงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาสั่งกับเราได้เพราะว่าเขาอาจอยากได้ของธรรมชาติที่มีกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ยบางทีทำบุญเก้าลูกเขาก็สั่งที่เราประมาณเนี้ยเราก็เลยทำออเดอร์ตรงนี้มาด้วยเพื่อเป็นสินค้าของเราในในกลุ่มค่ะก็แล้วแต่เขาสั่งอย่างเขาสั่งมาเก้ากรัมสิบกรัมหรือจะเป็นร้อยกรัมเราก็รับ
กลุ่ม
อันนี้ซื้อซื้อจากที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อ ซื้อจากกลุ่มแปลงใหญ่เตยหอมอะค่ะ
อ๋อ
ซื้อดอกไม้มาหนึ่ง หนึ่งคู่ค่ะ สองช่อค่ะ
อ๋อเท่าไหร่ครับ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทโอ้ถูกมาก
อือฮึ
นี่ครับสามสิบบาท
ใช่ บูชาพระหอมชื่นใจค่ะ
อืม หอมชื่นใจ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับผม หวานมันนะครับผม
อืม นี่ครับ อือหือ
ค่ะวันนี้พามาชมเตยแปลงหอมที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเตยหอมนะคะตอนนี้เราได้รับ จี ไอ ค่ะเพราะว่าอาจารย์ราชมงคลเขาได้เข้ามาสำรวจปทุมเราเนี่ยมันจะมีอะไรที่หอมมั่งก็คือเตยเตยเราได้รับรอง จี ไอ ค่ะเป็นอันดับที่หนึ่งของจังหวัดแล้วก็ถ้าเกษตรกรอยากจะได้ก็วันที่สิบเจ็ดเนี้ยไปขอใบ จี ไอ อะค่ะต้องมีใบรับรอง จี ไอ เพราะว่าถ้าเราจะขายส่งเมืองนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาว่าของเราได้ จี ไอ เพราะอะไรของเรามีความเขียวมีความหอมแล้วก็ไม่ต้องเอาไปผสมสีเตยของเราก็ทำลอดช่องหรืออะไรอย่างงี้มันก็จะเขียวโดยที่ไม่ต้องผสมสีแล้วกลิ่นก็ไม่ต้องแต่งความหอมของเราหอมหอมที่สุดของเราอันดับหนึ่งเลยที่ว่ากากใยก็นิ่มน้ำก็นัวคือน้ำที่ที่พูดว่านัวคือสีเราเหมือนแบบไม่ต้องผสมสีเลยหอมฝ่าจังหวัดอื่นๆแม้แต่อยุธยาที่อยู่ใกล้เคียงของเรานี่เอาความหอมมาเทียบกันคือความหอมน้อยฝ่าของเราอันนี้ก็เข้ากลุ่มแปลงใหญ่เตยหอมคลองสามแล้วก็วิสาหกิจชุมชนถ้าเกิดเรา ตัดธรรมดาลอดชงลอดช่องอะไรที่เราไปทำลอดช่อง เราก็อาจจะใบเล็กใบสั้นคะได้เลย แต่ถ้าเกิดไปเมืองนอกอะเราส่งนอกด้วยค่ะอ่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นมีด้วย เรื่องปลอดสารเคมีด้วยเราก็ได้รับรองใบถ้าบางคนเขาก็เรียกใบคิวอ่าประมาณนั้นที่ว่าปลอดสารปลอดสารพิษอะไรอย่างเงี้ยส่งลอดช่องทั่วไปเราก็คะไซส์รวม แต่ถ้าไปเมืองนอกเราก็จะคะแบบเหมือนใบใหญ่ใบเขียวแล้วก็ไม่มีอันเนี้ยเราก็จะได้ราคาอันเนี้ยเราจะได้ราคา ถ้าอย่างใบอย่างเงี้ยส่งนอกเราส่งอยู่ สามสิบ บาท แต่ถ้าเกิดใบคะใบรวมมันมี ยี่สิบ กับ ยี่สิบห้า เรามี สาม ราคาค่ะ แล้วแต่เกรดค่ะ แต่คนที่ที่เขามาเอาของเราที่ว่าไปทำขนมชั้นลอดชงลอดช่องเขาก็กลับมาเอาที่นี่ทั้งหมดเพราะว่าที่นี่มันหอมแล้วก็ไม่ต้องไปผสมสี มันจะเขียวมันจะหอมใช่สีจะออกดีของเรา ถ้าเกิดอยากจะมาซื้อใบเตยที่นี่หรือสนใจอยากจะทำเข้ามาปรึกษามาคุยได้ ศูนย์ แปด สี่ หก หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ ติดต่อสอบถามได้ว่าอยากทำเตยหนึ่งไร่สองไร่ใช้ลูกหน่อเท่าไหร่ อยากจะซื้อพันหน่อไปทำเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรึกษาได้ที่นี่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ถ้าจะสั่งซื้อติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ช่องทางติดต่อก็คือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า หรือทาง เอ็น ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับโทรศัพท์